ครับผมเดี๋ยวเรามาลองตีใหม่นาน้ำท่วมกันนะครับ ก็ใช้เป็น นิวกบยางศรพิษนะครับ สีเหลืองนะครับ ไม่โดน โดนแล้ว โดนแล้วครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ไซส์ก็ไม่ค่อยโตครับเป็นนี้ไซส์กำลังสวย ช่อนนาไซส์อ้วนๆนะครับ ไซส์ปลาเค็ม กัดนิวศรพิษนะครับ อ่า นิวกบยางศรพิษของน้าเป็นหนึ่งนะครับ สีเหลืองนะครับตัวนี้ ก็สภาพหมายนะครับ เป็นท้องนาหมายนาน้ำท่วมนะครับ ก็ลองตีดูครับ เพราะว่านาตรงนี้มันติดคลองครับ น่าจะมีตัวนะครับ ลองตีดูครับผม สภาพหมาย ท้องนาน้ำท่วมต้องกบยางนะครับ นิวศรพิษ สุดยอดมากครับ